สายพันธุ์เป็ดนับเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งต่อการเลี้ยงเป็ดไข่ในปัจจุบัน หากผู้เลี้ยงใช้พันธุ์เป็ดที่ไม่ดีและไม่เหมาะสมแล้ว จะส่งผลกระทบไปถึงปริมาณและคุณภาพของไข่ที่ได้รับ ดังนั้นก่อนทำการเลี้ยงเป็ดไข่ ผู้เลี้ยงควรได้ศึกษาลักษณะประจำพันธุ์ของเป็ดไข่ในแต่ละสายพันธุ์เสียก่อน ว่าเป็ดไข่พันธุ์ไหนที่สามารถนำมาใช้เลี้ยงได้อย่างเหมาะสมกับรูปแบบการเลี้ยงและสภาพแวดล้อมในแต่ละถิ่นนั้นได้ ในคลิปนี้จึงอยากให้ข้อมูลสายพันธุ์เป็ดไข่แต่ละสายพันธุ์ว่ามีข้อดีและข้อเสียอย่างไร เพื่อเป็นข้อมูลในการใช้ตัดสินใจในการเลือกสายพันธุ์เป็ดไข่ของผู้เลี้ยง สายพันธุ์ที่ 1 เป็ดพันธุ์กากีแคมเบล เป็นสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันมากในประเทศไทย เป็นเป็ดที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จากประเทศอังกฤษ คัดเลือกสายพันธุ์จนได้เป็ดพันธุ์ที่ให้ไข่ดก เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่าย โตไว และให้ไข่เร็ว เริ่มให้ไข่เมื่ออายุประมาณ 4 เดือนครึ่ง ให้ไข่ประมาณปีละไม่น้อยกว่า 280 ฟอง สีขนโดยทั่วไปของเป็ดเพศเมียจะมีสีขนกากี ขนที่หลังและปีกมีสีกากีอ่อน ปากสีดำแกมเขียว ขาและเท้าสีกากีเหมือนขนที่ลำตัว น้ำหนักของเป็ดเพศเมียจะมีน้ำหนักประมาณ 2 ถึง 2.5 กิโลกรัม ส่วนเป็ดเพศผู้ ขนที่คอ หัว ปลายปีก และปลายหางมักเป็นสีเขียวแกมเหลืองแก่ หรือสีน้ำตาลอ่อน หน้าอกและลำตัวสีกากี ปากสีเขียวแก่ ขาและเท้าสีส้ม น้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 2.5 ถึง 2.7 กิโลกรัม สายพันธุ์ที่ 2 เป็ดนครปฐม เป็นเป็ดพื้นเมืองของไทย มีขนาดตัวโตกว่าเป็ดกากีแคมเบล อกกว้าง เพศเมียมีสีลายกาบอ้อยถึงน้ำตาลตลอดเกือบทั้งตัว เริ่มให้ไข่เมื่ออายุประมาณ 6 เดือน ให้ไข่ฟองโต เปลือกสีขาว น้ำหนักเฉลี่ย 2.5 ถึง 3 กิโลกรัม ส่วนเป็ดเพศผู้ ขนที่หัวมีสีเขียวเข้ม ขนที่คอคว้านสีขาว อกมีสีแดง ลำตัวสีเทา ท้องสีค่อนข้างขาว ปากสีเทา เท้าและแข้งสีส้ม น้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 3 ถึง 3.5 กิโลกรัม สายพันธุ์ที่ 3 เป็ดปากน้ำ เป็นเป็ดพันธุ์พื้นเมืองของไทย ขนาดตัวเล็กกว่าเป็ดนครปฐมเล็กน้อย ให้ไข่เร็วกว่าและให้ไข่ดกกว่า แต่ให้ไข่ฟองเล็กกว่าเป็ดนครปฐม เพศเมียลักษณะลำตัวปากแข้งและเท้าสีดำ อกสีขาว เริ่มให้ไข่เมื่ออายุประมาณ 5-6 เดือน เพศผู้มีศีรษะสีเขียวบรอนซ์ ส่วนอื่นจะเหมือนเพศเมีย สายพันธุ์ที่ 4 เป็ดพันธุ์กบินทร์บุรี เป็นเป็ดพันธุ์กากีแคมเบลที่ได้รับการปรับปรุงสายพันธุ์ให้มีลักษณะพิเศษเฉพาะพันธุ์คือ เพศเมียจะมีขนสีกากีตลอดลำตัว ขาและแข้งสีส้ม ปากสีน้ำเงินปนดำ เริ่มให้ไข่เมื่ออายุประมาณ 150 วัน น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 1.5 กิโลกรัม สามารถให้ไข่ได้ปีละ 300 ถึง 320 ฟอง ส่วนเพศผู้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเพศเมีย น้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 1.7 กิโลกรัม ที่หัวจะมีขนสีเขียวแก่คลุมลงมาจนถึงกลางลำคอ และสีจะค่อนข้างจางลงเมื่ออายุมากขึ้น ขาและแข้งสีส้ม ปากสีน้ำเงินปนดำ สายพันธุ์ที่ 5 พันธุ์ลูกผสมไฮบริด หรือ CP Super เป็นเป็ดไข่ที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์โดยบริษัทเอกชน มีลักษณะเด่นคือ ตัวใหญ่ให้ไข่ดก ลักษณะทั่วไป ขนมีสีน้ำตาลอ่อน ปากสีดำอมน้ำตาล เท้าสีส้มอมดำ คอเรียวยาว เพศเมียน้ำหนักประมาณ 2 กิโลครึ่ง ถึง 3 กิโล ปริมาณไข่ 280 ถึง 300 ฟองต่อปี เพศผู้จะมีลักษณะเช่นเดียวกับเพศเมีย แต่จะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า เฉลี่ยประมาณ 3 กิโลถึง 3 กิโลครึ่ง และสายพันธุ์ที่ 6 เป็ดอี้เหลียง เป็นสายพันธุ์ที่กำลังได้รับความนิยม เป็ดพันธุ์อี้เหลียง เป็นเป็ดเนื้อพันธุ์พื้นเมืองของเมืองคุนหมิง มณฑลยูนนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน ได้น้อมเกล้าถวายลูกเป็ดอี้เหลียง ให้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และทรงมีพระราชเสาวนีย์ให้กรมปศุสัตว์นำไปเลี้ยงที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ปีกกบินทร์บุรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เป็ดพันธุ์อี้เหลียงมีลักษณะโดดเด่นคือ เลี้ยงง่าย ไข่ดก โตไว เป็ดพันธุ์อี้เหลียง เป็นเป็ดที่โตเร็ว ใช้เวลาเลี้ยงไม่นาน ประมาณ 4-6 สัปดาห์ ทำให้ผู้เลี้ยงได้รับผลตอบแทนได้เร็วในระยะเวลาสั้นๆ เนื้อมีกลิ่นหอมและรสชาติอร่อย เป็ดพันธุ์อี้เหลียงมีหลายอย่างที่คล้ายกับเป็ดปักกิ่ง จึงทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็ดพันธุ์อี้เหลียงนั้นคือเป็ดปักกิ่ง แต่ความจริงแล้ว ลักษณะที่แตกต่างกันคือ ทั้งเพศผู้และเพศเมีย มีขนสีขาวตลอดลำตัว ปากและเท้าสีส้ม แต่เป็ดอี้เหลียงจะมีอกกว้าง และใหญ่กว่าเป็ดปักกิ่ง จุดเด่นของเป็ดอี้เหลียงจะโตเร็ว ซึ่งอายุประมาณ 2 เดือนสามารถขายเนื้อได้ โดยน้ำหนักเฉลี่ย 2.8 ถึง 3.5 กิโลกรัม โดยแม่เป็ดหนึ่งตัวให้ไข่ประมาณ 205 ฟองต่อปี ซึ่งขนาดของไข่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเป็ดพันธุ์อื่น จึงเห็นได้ว่านอกจากปริมาณไข่ของเป็ดแต่ละสายพันธุ์ ที่เกษตรกรใช้เป็นเกณฑ์ในการเลือกเลี้ยงเป็ดแต่ละสายพันธุ์แล้ว ยังต้องคำนึงถึงปริมาณอาหารที่ใช้เลี้ยงและระยะเวลาการให้ไข่ เพราะจะส่งผลต่อต้นทุนการผลิตที่แท้จริง ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าเป็ดแต่ละสายพันธุ์มีข้อดีที่แตกต่างกัน และเราหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ช่วยในการตัดสินใจเลือกสายพันธุ์เป็ดไข่ เพื่อเป็นแนวทางในการทำเกษตรของคุณ ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยน เราจะทยอยอ่านและตอบทุกคำถาม และสุดท้ายนี้หากคุณสนใจจะศึกษาเรื่องเป็ดไข่ ขอให้คุณคิดถึงเราเป็นอันดับแรก นี่คือเพจ FarmDuck แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ